มีลายหน่อยนะ
พี่เตยก็อยู่
ออกได้ไหมนั่นน่ะ
ไอ้กูไงนี่ไปไม่ได้ แต่ไม่มีไฟ
ถ้าเกิดจะบังหน้าตัวเองขนาดนั้น
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ถ้าถ่าย ถ้าถ่ายแล้วบอกพี่ด้วยนะ
พี่ใบพี่ใบพี่ใบตรงนี้ลูก ร้อนแดด
ตรงนี้ก็ได้ตรงข้างหน้าเนี่ยแต่มันต้องเออหลบหน่อยเออแค่นั้นแหละ
ตรงนี้
ไม่งั้นเข้าไปมันจะมืด
ขยับไปนิดนึงเอง พี่ขอโทษ มันใช่มันมืดมันย้อนตรงเนี้ย
ข้างในมันก็จะมืด
มืดว่ะมืดว่ะ
เออรอความ
ช่วงมุมไหนอะ
โอ้ที่นี่เหรอ
ใครมาแล้วบ้าง
ไม่
คนแรก
เดียว
นั่นผิดวันปะเนี่ย
ก็เน็ตรถติด
สวัสดีครับ เอ้าคนอื่นไม่มาเลยเหรอ
เน็ตรถติดลูก
เดี๋ยวก็มา
จะได้มีลง
บอกแล้วว่าเราจะร้อนด้วย
มือจริง
ขยับไหม
เราอะร้อน
เข้าไปข้างใน
เห็นไหมโอ้ยเห็นไหมพอดีแล้ว
นั่นแหละ
ตัวขอโทษขอโทษ
ต้องกุต้องต้องกุ๊ก ต้องพี่กุ๊ก
เออได้
บอกว่าอยู่ตรงนี้ดีแล้วพี่โชคไม่เชื่อเขา
นั้นเอานั้นเอากล้องนี้
เราร้อนด้วย
ไม่ได้
ได้ปะ
เอามาก่อน ไม่ให้เลย
พี่เต้มันถ่ายเร็ว
เขตห้ามเข้าใกล้ศิลปิน
ไม่ใช่ถ่ายก็ถ่ายทั้งใบ
เออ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 
กั้นนี่ไงห้ามเข้าใกล้ศิล
เขียนกันเขียนกัน
ไม้พี่ยังไม่เห็นเม่งเลยอ่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนมาแตกไงเปิดไส้เปิดซะเลย
อยู่ใกล้บ้านใช่ไหม
ไอ้มาเร็วไอ้มาเร็ว เอาไอ้มาเข้านี่
หนูจะได้รีบกลับไปทำงานรอเน็ตมาก่อน
แน่แต่ละคนมาตรงเวลาเหลือเกิน
มาก่อนแล้วพี่โชค
ไอ้
น่ารักไอ้เข้าเร็วเอามา
ไอ้ยา
บ่ายโมงสองนาที
พี่กลับไปบ่ายสองตายแน่
นาฬิกาบ่ายสามแล้ว
ตาย
ตายอีกแล้ว
ไม่ มันเป็นไขลานอย่างนี้แหละ
ไม่ไม่มันมีบางรุ่นต้องพยายามใส่มันจะได้เดินตลอดเวลา
ถ้าไม่ใส่บางรุ่นมันก็หยุดเลย
เออฟ้าแล้วส่งมาที่เดิม
ไม่
ขอไปลงแก๊สหน่อย
ไปซื้อใหม่ก็แล้ว
หน้านวลเลยนะพี่เต้
ลองพื้นมา
เพิ่งตื่นไงลองพื้นเหรอ
นะ
ลองพื้นเหรอ เหนื่อยเพลีย
กบ กบกบไหม
หิวข้าว
ถ้าไม่ลองพื้นไม่เนียนหรอก
ลืมไปหมดแล้วเนี่ย อะไรคือลีลาเนี่ย
เออลืม
ไม่ไม่น่าลืมนะสุนทรภรณ์ก็เพิ่งจบ